พ่อเนี่ยมีกิโลอีกหนึ่งตัวที่เป็นกิโลโบราณ วันนี้ยิ้มจะมาขอท้าทดลองดูว่ามันจะตรงอย่างที่ช่างจริงหรือเปล่าในอดีตนะพ่อ
อ่ะ
ตัวนี้นะที่เคยเห็นเลยนะครับ
อ่ะ
ช่างกระสอบข้าวสารอะไรอยู่ตามท่าเรือ
อืมที่มันหนักๆเออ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 
<laughs> สวัสดีครับนี่ต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ ไอ้แค่ไอ้ อืมเฮียลูกใครวะเฮียจริง
เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา
กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับช่วง
มาอีกแล้วครับกับโบโยชิ
แลบ
เรปครับผม
อ่า
สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว
เดี๋ยวก่อนตัว
อะไรฮะ
เขามีอะไรจะบอก
อะไร
ตอนนี้น้ำพริกรสแซ่บสองแซ่บ
เฮ้ยมึงไวไปปะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันขัดจังหวะไง
โอ้โห อะไร
ขายก่อนเลยนะคะ
โอ้โหเฮีย
แม่โบจะบอกนะคะว่าตอนนี้น้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะเขามีโปรโมชั่น
เออ
นี่เลยค่ะทุกคนโปรนะคะซื้อคู่ถูกกว่า
อืม
ถูกลงมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหมูจกหมูจกหรือว่าน้ำพริกกากหมูคู่กับน้ำพริกกากหมู
อืม
ซื้อคู่นะคะลดลงถูกกว่าเดิมนะคะเขาสั่งได้นะคะที่เพจนี้เลยน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะเข้าไปอุดหนุนแม่โบนะคะแล้วลองกินแล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่า
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว ครับ ใช่
อร่อยหรือเปล่านะคะทุกคน
ใช่เราจะได้มีเงินไปรักษาพี่ยิ้มนะครับตอนนี้พี่ยิ้มใกล้ที่จะตัดขาเต็มทีแล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วใน yimnoiyimyai ตอนความฝันพ่อ
ถังขยะอ๋อ แอลลันปัดลันปัดลันปัดใครยังไม่ได้ไปดู
ขากูอักเสบยังไม่หายเลยเนี่ย
ก็เข้าไปดูนะคะนี่ดูนี่
เดี๋ยวอ๋อกูเนี่ยสู้ชีวิตแต่ชีวิตเนี่ยสู้กลับไอสัตว์ปวดเลยเฮียสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลย
อ่ะ
เรื่องกิโลครับเราได้ทิ้งท้ายเขาเรียกว่า spoil ไว้ว่าพ่อเนี่ยมีกิโลอีกหนึ่งตัวที่เป็นกิโลโบราณ
มีอีกเหรอ
ชั่งของหนักชั่งน้ำหนักได้แบบหูยร้อยสองร้อยสามร้อยโลเลยอ่ะ
แต่ว่าไม่เก่าเท่าอันนั้นใช่ไหมคือเป็นอีก step หนึ่งปะ
เขาเรียกว่าอีกหนึ่ง generation วันนี้เราจะเลยมาท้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 าทดสอบ
ได้
ท้าทดลอง
อ่ะ
กับกิโลดิจิตอลในยุคปัจจุบันของเราเรามันยุค Gen Y เว้ยนายทุกคนเราเด็กยุคใหม่เราจะไม่เชื่อของอะไรที่มันโบราณโบราณเขาบอกเชื่อโบราณก็บานบุรีเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ยังดีวันนี้เราจะไปหาพ่อเลยดีกว่าแล้วเราจะทดลองเลยว่าไอ้กิโลโบราณพ่อมันใช้ได้จริงหรือเปล่าวะ
พ่อโกง
เออ
แต่ก่อนพ่อเอาไปทำอะไรโกงเขาตลอด
โอ้ยหายไปหลายสิบโล หมูตวงร้อยโลชั่งเหลือแปดสิบ
หมูตวงร้อยโลชั่งเหลือแปดสิบ
พ่อ <laughs> กลับมาแล้วพ่อด้วยคำเรียกร้องของทุกคน
เดี๋ยว ตัวเดี๋ยวนะดูพ่อดิ
ใช่
ไม่ต่างจากมึงเลย
จีเด
<laughs> เปียกไปหมด
หมดเลย
เออจาก อี พี ที่แล้วกิโลที่พ่อได้ไปเอามาเป็นกิโลไม้แล้วได้ spoil น้องๆไว้ว่ามีอีกหนึ่งตัววันนี้ยิ้มจะมาขอท้าทดลองดูว่ามันจะตรงอย่างที่ช่างจริงหรือเปล่าในอดีตนะพ่อเดี๋ยวเราไปหากิโลกันดีกว่าครับทุกคนให้พ่อ
อ่ะ
โอ
พาไป้ ตัวนี้กี่ปีพ่อ
ยมัน มันก็มีตั้งแต่ยุคพ่อยังไม่เกิดมันก็
แต่ว่าอะไรเก่ากว่ากัน
ไอตัวนู้นดิ
ตัวนู้นเก่ากว่า
ไอหางหางดาบเก่ากว่าแล้วก็มาเป็นตัวนี้คือไอตัวเก่าพ่อตัวนู้นอ่ะเป็นตุ้มถ่วงร้อยหกสิบ
ใช่ใช่
หกสิบ
ก็คือร้อยหกสิบเท่านั้นแต่ตัวนี้สามารถ
ใช่ ไอ้นี่มัน
ได้เท่าไหร่
เปลี่ยนน้ำหนักได้
ใช่ไอ้นี่มันมีน่าจะห้าร้อยโลแล้วมั้ง
นี่ โอ้โห ว่าแล้วอย่ารอช้าเลยครับ
ไหนไหนเข็นมาดิ
ไปดูกันดีกว่า นี่อะไร
กิโล
ไหนไหนวะ
นี่ไง
โอ้
เฮ้ยเราจะออกไปไงอะ
ก็ต้องรื้อหมดแหละ
เอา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 
เราต้องให้ทุกคนได้ดูจนได้
ใช่ในเมื่อทุกคนขอมาแล้ว
โอเคค่ะทุกคนนะคะไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนนะคะเราก็จะเอากิโลนะคะมาให้ทุกคนได้ดูเออมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะตัวช่วยช่วยพ่อ
ไหนเข็นได้ด้วยพัฒนามีล้อ ไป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 
ไอ้เหี้ยแหมไอ้เหี้ยมันหนักกระไตฮะไอ้เหี้ย
ไปเลยไป ไปไป
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
โอ้เราจะขึ้นไปไงอะ
เออ
ยกต้องยก
ขึ้นไงวะเนี่ยยกล้อไงฮัน
ไม่ใช่ยกเลย
นี่ไง นี่ไง
มันเอาขึ้นไปไม่ได้ต้องยกขึ้นไปเลยยกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่หนักเหรอ
เออหนึ่งสอง
โอ
โอ้โห้
ย
อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็น
วาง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 โอ้ยโอ้ย อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาชั่ง
ไม่ได้ออกมาแล้ว
หนักกว่าที่ อี พี ที่แล้วเยอะเลย
หนักกว่าที่ อี พี ที่แล้วเยอะเลย
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
อ้าวได้แล้ว ทำความสะอาดหน่อยต่อหน้าศาลพระภูมิเลยฟ้าดินเป็นพยาน
เอาแล้วใส่เข้าไปตรงล็อกป่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อนี่คือศูนย์เหรอ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเพิ่งรู้
คืออะไรอ่ะ
แล้วยังไงถ้ามาสมมติมันไม่ตรงมันเบียด
ไม่โกงก็ต้องลองให้มันโกง
พ่อเหรอ
ไหนมันคืออะไรยังไง
ให้พ่อ
นี่ไงมันชนเห็นไหมล่ะ
หลักการมันเป็นยังไงอะพ่อ
อ๋อเหรออ๋อนี่เหรอเอาง่ายๆก็คือเหมือนได้ระดับน้ำ
เนี่ยเนี่ยมันชนเห็นไหม
อ๋
อืม
อ๋อ
อ
และนี่ก็คือกิโลเรียกว่ากิโลอะไรพ่อ
ก็กิโลชั่งหมูน่ะ
กิโลชั่งหมู
แต่อันนี้มันมันมันทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะนี่สองร้อย
โอ้สองร้อยโลเหรอพ่อ
ตัวนี้คือตุ้มถ่วงสองร้อยโล
นี่นี่ร้อยร้อย
อ่ะสมมติว่าร้อยร้อยร้อย
เออ
ผมใส่ซ้อนกันไปสี่อันเป็นสี่ร้อยได้ไหม
สี่สี่ร้อยห้าร้อย
ได้เหมือนกัน
ห้าร้อยโลเหรอ
นี่ไงห้าร้อยนี่ไง
สามารถใส่เนี่ย
ไอ้นี่ห้าสิบ
เออ
ใช่ป่ะนี่ร้อยร้อยนี่สองร้อย
อือ
สองร้อยสองร้อย
ห้าร้อย
หือ
สี่ร้อยสุดยอดว่า
ทำไมอ่ะหนูหนูขึ้นมา
แต่ ตัวนี้นะที่เคยเห็นเลยนะครับช่างกระสอบข้าวสารอะไรอยู่ตาม
อ่ะ อืมที่มันหนัก
ก็
ท่าเรือ
ใช่ก็ที่ที่ที่พ่อไปจับหมูก็ใช้อย่างเงี้ย
เออ อืม
เพราะพ่อไม่ได้ใช้ตัวนู้น
อ่า
ตัวนู้นใช้ไม่เป็น
เอางี้เรามาชั่งกันเลยดีกว่าอ่ะ
ใครมาโกงวะเนี่ย
ๆมาดูกันว่า
เดี๋ยวให้น้องๆดู
มาดูกันว่ามันใช้ยังไง
วิธีการชั่งใช่อ่ะใช้ไงพ่อสมมุติว่าพ่อไม่รู้ว่ายิ้มน้ำหนักเท่าไหร่พ่อจะต้องใส่ไงมา
เออ อ่านี่นะคะทุกคน
อ่ะยิ้มกับชี้เนี่ยสองคนเนี่ย
อ่ะเอาสองคนเลย
อ่า
มาเท่าไหร่
สองคนไหนพ่อต้องทำไง
อ๋อนี่เฮ้ยเขามีล็อกนี่ด้วยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเนี้ย
เอาก็ล็อกไว้ไง
เหมือนล็อกล็อก ล็อกกันเขาเรียกกิโลดีดอะ
ใช่ใช่ไม่งั้นก็ดีด
สมมติหมูดิ้นหมูดิ้น
เอามันดิ้นก็ไปได้สิ
นี่นะคะตอนนี้พ่อจะวัดพี่ยิ้มคนเดียวนะคะ
ใช่
ตอนนี้คือที่ตุ้มอ่ะมันมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้คือบวกบวกห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบ เจ็ดเจ็ดสิบหกครึ่งนี่ไง
อ๋อเจ็ดสิบหกจุดห้าเฮ้ย
อืม เนี่ยเนี่ยยี่สิบหก
เป๊ะเลย
อ๋อก็คือบวกตัวนี้ห้าสิบใช่ไหมพ่อ
อ่าใช่
อันนี้ห้าสิบแล้วก็บวกไป
แล้วก็ตรงนี้อีก
นี่ไง
ยี่สิบ
ทำไมเยอะหนักเยอะจังอ่ะเจ็ดสิบหกจุดห้าไม่เชื่อหรอก
ก็มันแดกควายเข้าไป
<laughs> นี่เราจะชั่ง
อ่ะ ต้องชั่งบนนี้นะคะให้พี่ยิ้ม
แล้วมันเห็น
ชั่ง
ขึ้นชั่งนะเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า เมื่อกี้เท่าไหร่นะพ่อ
เจ็ดสิบหกครึ่ง
เจ็ดสิบหกครึ่งอันนี้
แปลว่าไอ้นี่
ห่างกัน
ครึ่งโล
ไอ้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 นี่มากกว่ากันศูนย์ห้า
ครึ่งโล
ศูนย์ห้าไอ้
เฮ้ยแต่ก็ใกล้เคียงนะ
ถ้ากับว่าเกินไปครึ่งโลเกินไปครึ่ง
แต่ถือว่า
อืมใกล้เคียงกันอ่ะพ่อชะพ่อยืนดิอยากรู้เฮ้ย
โล
เฮ้ยพ่อชั่งเองด้วยเหรอ
พ่อเบาจัดอ่ะ
เพราะว่าโกงแล้วอันนี้มันหกสิบแล้วเนี่ย
แล้วแล้วตรงนี้ตรงนี้ก็ พ่อตรงนี้ก็คือต้องเป็นยังไงอะ
ตรงนี้ต้องอยู่ center ใช่ไหม
ไหน
เนี่ยมันจะต้องลอยอยู่อย่างนี้ตัวมันจะต้องไม่เตะบนเตะล่างใช่ไหม
ใช่ใช่กลางระหว่างกลาง
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
แต่ช่างหมูเขาก็จะเอาต่ำทิ้งสูงทิ้งถ้าช่างหมูนะตีลงก็โอเคเอาไปเดี๋ยวอีกตัวต้องตีขึ้น
อืมมันคือความความละเอียดเขาจะ
เนี่ยเราไม่เอาเปรียบกันไง ใช่
ไม่เยอะเท่าไหร่
ถ้าถ้าเราจะเอากลางเลยมันก็ต้องมานั่งตบอย่างเงี้ย
อ่า เสียเวลาตัวมาชั่งดี
นั่นแหละ
อ่ะไหนหนูมั่ง
ฟ้า มานี่และนี่ก็คือ
นี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้
หุ่นแบบนี้ ขึ้นเถอะขึ้นเถอะเสียเวลา
อะไร กินคีโอไฟเบอร์
<laughs> หมุนอยู่ได้
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ
อ่ะตัวเขี่ยเองเลย
อะไรต่ออะไรมันหนักไปหมดเกี่ยเองก็ได้
นี่นี่
เออ
ก็ตอนนี้
หมายเลขอ่าตบไปตบเข้าไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ห้าสิบแล้วหนูต้องประมาณ
อ่าตบเข้าไปตบเข้าอ่าตบเข้าไปเรื่อยๆ
จนกว่า
เทียนิด
อ๋อนี่
จนกว่าจะลอยอ่ะ
เอ้ยนี่นี่ไงนี่ไงอ่า
อ่านี่แหละนี่แหละเนี่ยเรียกกลาง
อันเนี้ยอันเนี้ยกลางเลย
เนี่ยเรียกกลาง
จริงเหรอนี่คือกลางเลย
ใช่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าสิบบวกแปดห้าสิบแปดจุดสอง
ใช่ไหม
ใช่
ไปชั่งกันนู้นเขาไม่เชื่อ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากิโลโบราณกับกิโลดิจิทัลเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแค่ไหนนะคะ
ใช่ ใช่
เห็นไหมเจ็ดสิบแปดจุดห้า
เจ็ดสิบแปดเลย
อันนี้จะเยอะกว่าเอ้ยห้าสิบแปดห้าสิบแปดจุดห้าห้าสิบแปดจุดสี่
จุด จุดห้า เท่ากันไหม
อันนั้นห้าสิบแปดจุดสอง
หรอ
ใช่ก็ถือว่าใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงมากๆโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวไปลองเอาผักในบ้านมาชั่งดีกว่าแบบว่าเอาพริกขีดหนึ่งดูจะได้เปล่า
ใช่ เออ
ไม่ได
ไม่ได้หรอก
้
โย
ขีดนึงก็ได้แต่มันมันมันโกงกิโลเนี่ยมันโกง
เออมันแบบนิดเดียวอ่ะ
เหรอ
เออ
ลองดู ไอ้เจ้เอาพริกขีดงือกับเจ้กาคะน้าสักสามขีดสิดูได้ป่าวะได้ป่าวะ
อ่าจะได้เปล่านะคะมาดู
อาเฮีย อันนี้ว่ามาซื้อพริกกันสองขีดอันนี้คะน้าคะน้าอันนี้ชั่งเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่พ่อวางไป พอชั่งนี้ว่าคะน้าเลยนะเท่าไหร่
นี่ไงครึ่งกิโล
เออครึ่งโล
จริงเหรอ
อ่ะลองดู
ไปเอากิโลจริงๆมาดิ
กิโลจริงเหรอ
มันจะเทียบได้ไงอ่ะ
มีไหมด้วยความไม่มั่นใจ
พ่อไปเอากิโลแบบ กิโลตลาดนัดเลย
กิโลตลาดนั้นเลย
เมื่อกี้พ่อบอกกี่ขีดนะ
พ่อบอกว่าสี่ห้าขีด
ห้าขีด
อ้าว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 
เดี๋ยว
อ้าวไอ้เฮียตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยว
ไม่ตามต้องตั้งไอ้ตัวไขจะไปเอาไว้ทำไม
ไปขายหมูเนี่ย
เออ
ต้องตั้ง
ก็ที่เลิกขายหมูเพราะอะไรอ่ะ เขาเรื่องลือชื่อมาว่าตะยังโกงหมูตะยังโกงหมู
มึงนี่แม่งไอ้เหี้ยขายหมูก็หาว่าโกง
เนี่ยเนี่ยดูดิ
ขายพระก็หาว่าพระปลอม
ทำทำไมมาพูดแทงใจดำอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร
อ่
พ่อพ่อเลิกโกงแล้วพ่อเลิกโกงแล้ว
ฮะ
ดูพ่อเลิกโกงแล้ว
เดี๋ยวได้ครึ่งโลป่ะ
โตไปไม่โกง
ใช่
นะ
โกงไม่ดีนะทุกคนเด็กๆเฮ้ยนี่มันโลนึงเหรอพ่อ
โอ้โห <laughs> แปลว่า
ดูนะ กลับ
เออ
เดี๋ยว
ไม่ถึงกลับไม่ถึงบ้าน
กิโล กิโลอะไรอ่ะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่อยากจะพูดนะเว้ยว่าพ่อกูเป็นยังไง พ่อกูไม่อยากจะพูด
ของครึ่งโลเลยเหรอ
ข่อยสิแจ้งตำรวจข่อยสิโทรหาผู้หมวด
ทำไปได้
อ่ะเดี๋ยวลองเผื่อโลหนึ่งจริงก็ได้
ไปช่าง เออไปช่างไปช่าง
อ่ะพ่อมาดูเลยนี่นะคะ
เก้าขีดเก้าขีด
เดี๋ยวให้ดูก่อนศูนย์ศูนย์เปล่า อ่ะเซตศูนย์ศูนย์ไหมอ่านี่นะคะศูนย์ศูนย์
ร้อยป่ะ
อย่าให้เขาชนนี่นะ
โอเคโอเค
เก้าร้อยไหม
เอ
สามเฮ้ย
อ
ใกล้เคียงเนี่ย
ไม่โกงไม่โกง
เกือบโลเกือบ
กับโลกับโล
เก้าร้อยสี่สิบสาม
เก้าร้อย
เก้าร้อยสี่สิบสามกรัมแหมใครวะว่าพ่อกูโกงขายหมูใครวะ
เฮ้ย มึงอ่ะมึงอ่ะ
เฮ้ยลูกทรพี
โกงอ่ะ
อ่ะงั้นเฮียงั้นเดี๋ยวเอาพริกกาสองขีดเฮียเอาพริกสองขีด
ช่างไหน
ชั่งกิโลนี้ก่อน
โอ้โหมันช่างไม่ได้
เออ ลองสามโลเลย
กิโลนี่ช่างขีดสองขีดได้ยังไง
อยากลองอยากลอง
เออมันละ ตัวเอาใส่ทั้งป่องเลย
ได้ลงสองขีดมันช่างไม่ได้หรอก
อันนี้ช่างช่างทั้งนี้เลย นี่วางไปแล้วนี่ได้นะเป็นเล่นไปนะครับทุกคน
อ่า นี่ทุกคนดูนะอ่ะเดี๋ยวพ่อตอกตอก
เฮ้ยช็อกช็อกไปไหนวะแป้งแป้งโอ้โหนี่เขาต้องพกแป้งไอ้กิโลงี้เออ
จริงเหรอแป้งทำไมอะพ่อ
กิโลนี่เขาต้องพกพกแป้ง
แป้งเพื่อให้เลขขึ้นไง
จริงเหรอ
ทาแล้วเลขขึ้นเอาละครับ
มาแล้ว
สมัยสมัยสมัยก่อน
ไหนทำยังไง
พ่อพกแป้ง
สมัยก่อนไปไปชั่งหมูนี่ต้องพกแป้งไปด้วย
อ่า โอ้โหโอ้โห
อ๋อมัน
เลขขึ้นเลขขึ้น
มันจะขับว่า
อ่าโหชัดแจ๋วชัดเจนไม่มีโกงพ่อกูไม่มีโกง
ไม่มีโกง
โกง
เอ้าไอ้เฮียเอาพริกซะหน่อยดินี่เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่นะคะเขาต้องดูพริก
กูละอนาจใจจริง
เฮ้ยลงแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่
ๆนะ ก็มาสองขีดนะเนี่ย
สองขีดนะครับพ่อให้สองขีด
สองขีด
เอาไปชั่งกิโลดิจิตัลกันเลยดีกว่าหรือจะชั่งกิโลนี้
ไปดิ ลองชั่งนี่ก่อนดิมัน
เราชั่งอันนี้ก่อนดีกว่ากิโลนะ
อ่า
เอาวางไปเลยวางไปเลยน่ะใกล้เคียงเห็นป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ะ
โอ้โห
เห็นน่ะใกล้เคียง
เออสองเกือบสองขีด
อ่ะไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
ธรรมดานะครับ
เอาวะเอาวะ
ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้
ไม่
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้ไม่มีโกงนะครับ
โกง ไม่โกงไม่โกง
ดูนะครับ
เอาดิสองร้อย
มันจะต้องสองร้อยกรัมเฮ
เอ้ย
้ย
สองอ่ะ
ขีด
อ่ะ
หนึ่งขีด
ขีดสองอ่ะ
ของมึงอะโกง
เนี่ยเหรอ
ของมึงของของของมึงนี่ทำไมมึงไม่ได้ขายให้เขามึงไปซื้อเขา
ใช่
ของเขาสองขีดแต่มึงไปให้เขาขีดสอง
ใช่ เนี่ยเถอะ
เออ
โกงเขาไปแปดเซน
อ๋อกูโกง
อ๋อกูโกง
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้
อ่ะโอเคไป
อ่ะ เอาละและนี่ก็คือกิโล
เฮ้ย
กิโลโบราณอีกหนึ่งตัวของคุณบุญยังนะครับ
ถือว่ามัน แจ๋วอะ
ตัวนี้เลย
ทำไมพ่อมีกิโลเยอะจัง
อ่าไม่ได้
พ่อทำมา
เรา
ค้าขาย
ทุกอาชีพ
อาชีพอาชีพพวกนี้ต้องมีกิโล
ใช่
มัวแต่เขามาซื้อหมูตวงไปไปนั่งเจ๊เจ๊เจ๊ขอยืมกิโลหน่อย
ใช่
ยกใส่รถกระบะยกไปยกมา
อืม
พัง
ลูกค้าไปแล้ว
พัง
ไม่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 กลัวพังหรอกแต่ลูกค้าเขาบอกกูไม่ซื้อมึงแล้ว
อ๋อ เออ
ขนาดกิโลมึงยังไม่ซื้อไว้เลย
ช้าต้องไว
อืมใช่
เห็นไหมเราต้องทันที
แล้ว spoil อะไรมีคลิปหน้าอะไรมีมีโชว์อีกไหมพ่อ
ปล่อย กิโลชักกิโลชัก
ก็มีกิโลใส่กระเป๋า
เพียบ เพียบเพียบ
กิโลใส่กระเป๋า
ใช่คลิปหน้าเรามาดู
อ่านี่
กิโลแบบพกพาใช่ป่ะกิโลพกพาพ่อเป็นไง
เอางี้ใครเคยใช้กิโลแบบนี้
โอเค
รุ่นเนี้ย
ใครเคยมีกิโลแบบนี้คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อย
คอมเมนต์มา
ว่าเราใช้ถูกวิธีหรือเปล่ามันผิดตั้งแต่มึงไปชั่งผักแล้วแหละ
เจอกันใหม่
โอเค
อี พี หน้า
ค่ะ
ก็เดี๋ยว
จะไปขุดของเล่นพ่อมา
ดู
เออ
ดูดูกิโลงั้นพ่อลาก่อนครับ
มาให้ทุกคนได้ดูกัน เจอกัน อี พี หน้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของพระบิดานะไม่ใช่ ผลิตจาก ข้างในเลยจะบ้าเลยไม่ใช่ตอนนี้นะครับ Cleo Fiber เรามีโปรโมชั่นซื้อสองกล่องแถมแก้วเรียกว่าแก้วชงเนาะแถมแก้วชงครับในราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับรีบมาตำกันไปได้เลยนะครับตอนนี้พระบิดารอคุณอยู่
นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน
ถ้าอยากจะผอมก็กดตรงนี้เลยครับ
ท่านคะ
ว่ายังไง
มีน้ำพริกแม่โบสองแสบมาถวายค่ะ
มีอะไรมาถวายฉันนะ
นี่ไงก็น้ำพริกสดรสแซ่บสองแสบแม่โบตัวนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะท่านบิดา
อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถือก่อน
ค่ะ
อ่าเอาไปเอาไป จะได้จะได้
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เหรอ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบตัว
เออ อ่ายังไง
เขามีโปรโมชั่นนะสิ
ที่เราผลิตในโอ่งนะนะ
ใช่มีน้ำเหลืองเอ้ย นะคะโปรโมชั่นนะคะซื้อคู่ถูกกว่า
เหรอ
ยังไงรู้ป่ะตัว
ยังไง
ก็ถ้าสมมตินะคะซื้อคู่ไปแบบนี้เลยนะคะน้ำพริกกากหมูสองกระปุกนะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจากราคานะคะสองร้อยสามสิบแปดบาทตัว
อืม อืม
และถ้าเป็นนะคะซื้อคู่กากหมูกับหมูกระจกนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจากราคาสองร้อยแปดบาทค่ะทุกคนและถ้าใครอยากจะกินนะคะหมูกระจกนะคะซื้อคู่หมูกระจกนะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทจากราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทโคตรคุ้มเลยตัวถ้าใครอยากจะกินนะคะก็เข้าไปซื้อได้นะคะที่เพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบด้านล่างนี้นะคะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แหละ
อ่า เรายังมีข้าวเกรียบปลาทู
ไม่เอาไม่ขาย